ข้อต่อไปนะครับคณิตศาสตร์ O-NET ปี54นะฮะเป็นข้อ34ก็เป็นเรื่องของความน่าจะเป็น ครูเอาข้อนี้ขึ้นมาก่อนนะครูไม่ได้เรียงลำดับข้อตรงไปตรงมา เขาบอกว่าต้องการจัดที่นั่งเห็นหรือเปล่าเอ่ย ดูนะครับถ้าเห็นไม่ชัดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่ากล้องมันมีความสามารถแค่นี้ต้องการจัดที่นั่งให้ผู้ใหญ่3คน เด็ก4คนเดินทางด้วยรถยนต์7ที่นั่ง คนขับต้องเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นจะมีจำนวนวิธีการจัดได้กี่วิธีข้อนี้จริงๆแล้วมันไม่ยากอะไรเลยนะฮะแต่ว่าครูจะใช้วิธีการแบบเลขพื้นฐานธรรมดานี่แหละนะให้น้องๆทุกคนเข้าใจ โดยการเขียนเป็นขั้นตอนนะฮะขั้นตอนหมายความว่าไง เวลาเราจะจัดคนเข้าไปนั่งมันก็จะมีขั้นตอนขั้นที่1นะฮะขั้นที่1สมมุติว่านี่คือรถยนต์ นะฮะ รถที่โดยสารเนี่ยแหละฮะซึ่งประกอบไปด้วย7ที่นั่ง ที่นั่งที่1คือคนขับสมมุติว่าตรงนี้คือคนขับนะฮะ คนขับก็จะต้องเป็นผู้ใหญ่ นะฮะที่เหลือก็คือที่นั่งที่2ที่นั่งที่3ที่นั่งที่4 5 6 7ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้เรียงแบบนี้ก็ได้นะครูยกภาพตัวอย่างขึ้นมา เพราะฉะนั้นขั้นที่1เราต้องบอกว่าเลือกคนขับก่อนนะฮะเลือกคนขับตอนนี้คนขับเนี่ย มีกี่คนล่ะผู้ใหญ่อ่ะเขาบอกว่าคนขับต้องเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเลือกได้กี่วิธีครับคนขับ3วิธีฮะ3วิธี ขั้นที่2ครับเราก็เลือกนะฮะอันนี้คือคนขับเลือกได้กี่วิธี3วิธีเพราะว่ามีผู้ใหญ่ตั้ง3คนพอขั้นที่2ครับเราเลือกคนที่นั่งข้างคนขับตรงนี้ซึ่งเป็นเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีเด็กมี4คนผู้ใหญ่เหลือเท่าไหร่แล้ว ผู้ใหญ่เหลือ2คนถูกไหมเพราะว่าผู้ใหญ่ขับรถไปคนหนึ่งผู้ใหญ่2เด็ก4คละกันใครนั่งตรงนี้ก็ได้ดังนั้นเลือก นะฮะ เลือกผู้นั่ง นะ เลือกผู้นั่งคนที่1ได้กี่วิธีได้ตั้ง6วิธีเพราะว่ามีผู้ใหญ่2เด็ก4นะฮะตรงนี้6วิธี เห็นไหม ถัดไปข้อที่3ขั้นที่3ไม่ใช่ข้อฮะขั้นที่3ก็บอกว่าที่ถัดมานะฮะก็คือผู้นั่งอีกคนนึงเราก็เลือกผู้นั่ง ผู้นั่งอีกคนหนึ่งก็เลือกได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะฮะซึ่งจัดที่นั่งไปแล้ว2เอาเด็กกับผู้ใหญ่ที่เหลือมานับรวมกันก็คือกี่คนครับ5คนก็5วิธีเลือกมาคนหนึ่ง นะฮะขั้นที่4ครับครูก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือเลือกผู้นั่งถูกไหมเลือกผู้นั่งไม่ใช่ผู้นึ่งนะฮะผู้นั่งผู้นั่งเลือกผู้นั่งถัดมาจะเลือกได้กี่คนฮะ ตรงนี้5แล้วนะเมื่อกี้นะ5นะก็เหลืออีกกี่คนครับเหลืออีก4คนซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้ก็ค่อยๆไล่ไปนะฮะ4คนนะฮะ4คน3คนนะฮะขั้นที่5นะฮะ3คนขั้นที่6เหลือกี่คน2คนแล้วก็ขั้นที่7ก็คือตำแหน่งที่7นะฮะเหลือคนเดียว นะครับเหลือคนเดียวครูก็ใส่ครบนะ4 3 2 1ครูให้เห็นภาพทั้ง2แบบเลยไง นะฮะ ถ้าใครเข้าใจอยู่แล้วก็ข้ามข้อนี้ไปก็ได้นะครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับครูพยายามอธิบายให้น้องๆคนที่พื้นฐานอ่อนๆหน่อยเข้าใจได้ง่ายๆนะเสร็จแล้วครูจะย้ำตรงนี้ครับว่า น้องๆจำไว้นะฮะเมื่อมีการนับนะฮะมีการนับว่าได้กี่วิธีแล้วครูใช้คำว่าขั้นตอน ครูหมายความว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนจำเป็นต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนแล้วเมื่อทำครบแล้วให้นำจำนวนวิธีในแต่ละขั้นมาทำอะไรกัน ให้เอามาคูณกัน เข้าใจไหมพอเอามาคูณกันแล้วมันจะได้เท่าไหร่ล่ะครับเราก็คิดเลขเพราะฉะนั้นจำนวนวิธี นะฮะจำนวนวิธี นะครับทั้งหมดนะ ทั้งหมดที่เราจะเลือกคนเข้านั่งรถโดยสารคันนี้ก็คือให้เอา3คูณ6แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยเลยเนาะไล่ลงมาก็จะมีเลย3แล้วก็6 5 4 3 2 1เห็นไหมฮะ3คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นะฮะน้องๆที่คิดเลขเร็วๆก็ช่วยกันคิดเลยเท่าไหร่เอ่ย ข้อนี้เท่าไหร่ ก็5 4 3 2 1ได้เท่าไหร่5 4 20คูณ3ได้60คูณ2 120คูณนี้เป็น720 720คูณ3ครับ ครูค่อยๆคิดนะ คูณไป3คูณ0ครับ3คูณ2ครับ3คูณ7ครับ 2,160 วิธี ตอบ ได้ไหมแค่นี้เองนะฮะจริงๆแล้วข้อนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะน้องหลายคนคงจะรู้ด้วยอ๋อมันไม่มีอะไรเลยนี่ทำไมครูก๊อบต้องอธิบายอะไรมากมายเราอย่าลืมนะ เราอย่าลืมว่าเราเข้าใจแล้วมันมีคนไม่เข้าใจด้วยนะ คนที่ไม่เข้าใจเขาจะได้ทำความเข้าใจตามเราไปด้วยนะครับโอเคนะ อันนี้ก็ธรรมดาไม่มีอะไรสังเกตว่าข้อนี้ไม่ได้ถามความน่าจะเป็นนะครับข้อนี้เขาถามแค่จำนวนวิธีในการนับ ผ่านนะครับ ข้อต่อไปที่ครูอยากให้เราไปดูนะฮะให้ดูต่อจากข้อนี้ก็คือข้อ33แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญครูไม่ได้เรียงข้ออะไรมายังไงก็เราจะดูยังไงก็ได้แต่ว่าเพื่อให้เกิดความกระชับของเนื้อหาและความต่อเนื่อง ในกระบวนการคิดมันจะย้ำเราลงไปน้องลองกลับไปดูข้อ33โอเคไหมครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อ